กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือ Ragnarok Monster Arena นะครับก็เป็นเกมมือถือแนว IDLE นะครับจาก Ragnarok Online นั่นเองครับโดยในเกมนี้เนี่ยเราออกประจนภัยไปพร้อมกับ monster นะคือเราหักไม้ผีเรียก monster ออกมานะครับแต่ไม่ได้ฆ่าครับเราเนี่ยพาเขาเนี่ยออกไปประจนภัยตะลุยด่านไปเรื่อยๆด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวละครหลักหรือว่าตัวของเราเองนะครับสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เหมือนใน Ragnarok Online เลยครับมาครบทุกอาชีพเลยนักดาบนักธนูอาโคโจรพ่อค้าอะไรมาหมด และยังสามารถเลื่อนขั้นเป็นคลาส2ได้ด้วย ซึ่งมาทั้ง 2-1 2-2 อย่างผมเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Wizard หรือว่า Sage นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการรับรางวัล IDLE ก็คืออยู่ตรงนี้นะก็คือคลิกได้เลยนะครับ ก็รู้สึกถ้าจะไม่ผิดมันจะเก็บไว้ได้ทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะครับ ก็พยายามมากดรับด้วยกันแล้วกัน ส่วนการเร่งความเร็วก็คืออยู่ตรงนี้เลยข้างๆกันนะครับ มันก็จะมีการเร่งฟรีด้วยนะครับ วันละครั้งนะครับ แล้วก็มีน้ำยาด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครลุยต่อไม่ไหวก็มากดลองดูกันละกัน ถ้าเกิดมันขึ้นเลขอย่างนี้แสดงว่าต้องเริ่มเสียเงินแล้วนะพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าไม่ขึ้นรูปเงินก็สามารถรับได้ฟรีนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะได้รางวัล IDLE มากขึ้นก็คือไปทำการต่อสู้นั่นเองอยู่ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการตะลุยตาม dungeon เนาะดูด้านขวาล่างได้เลยนะครับ กดตรงนี้ปั๊บมันก็จะพาไปสู่เรื่องของการจัดทีมนะครับ ซึ่งก็สไตล์แนว IDLE ถ้าเกิดว่าเราจัดธาตุเดียวกันเยอะๆนะครับ มันก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมนะครับ แต่พอดีผมมีตัวละครเราๆนี้ไงก็เลยจัดแค่นี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจัดเนี่ยเราลงได้แค่ 5 ตัวนะครับ แต่ว่ามันจะมี 6 ช่องเราก็เลือกได้ว่าจะเอาใครยืนไหนอะไรยังไง ใครแทงเยอะหน่อยก็อาจจะให้ยืนตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะรองรับ damage ของไอ้พวกเนี้ยก็ลองดูกันละกันนะ เดี๋ยวผมลองเริ่มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวไปอัปเกรดกัน ส่วนเรื่องของการใช้ skill ด้านขวาล่างจะมีคำสั่ง auto คูณ 2 อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งถ้าจะไม่ผิดผ่านด่านแรกอ่ะ2-1หรือไงนี่แหละมันก็จะสามารถปล่อย bot ได้นะครับ ส่วนแอนิเมชันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดานะ โอเคนะชนะไปได้นะครับ เราก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยเนาะ เมื่อเราผ่านด่านแล้วดูด้านซ้ายล่างนะครับ มันจะมีตัวของรูปสมุดหัวผมบังอยู่นะครับ มันจะเป็นตัวของการรับรางวัลฟรี ช่วงแรกก็จะมีการรับไม้ผีกับเงิน cash นะครับ ไม้ผีเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการเปิดกระป๋องกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันเป็นรูปคริสตัลอันนี้ก็คือเล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆครับ มันจะมีการปลดล็อกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันเป็นเนื้อเรื่องของเกมนี้กันแล้วกัน เราไปตามหาผลึกคริสตัลพวกเนี้ยก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ มันจะปลดล็อกออกมา แล้วก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมด้วย เช่นนี้คือพลังโจมตีกายภาพ 3% อันนี้ก็คือพลังโจมตีเวทมนต์ 3% อะไรแบบนี้เป็นต้น และเดี๋ยวพอเล่นไปหลังๆครับ ระบบด้านขวาล่างตรงนี้จะเปิดนะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะเอาตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้ แต่มันจะไม่ได้ลงมาต่อสู้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของ เป็นการเพิ่มเลเวลให้โดยที่เราไม่ต้องอัปเกรดนะครับโดยมันจะดูว่าตี้หลักของเราเนี่ย5คนเนี่ย เลเวลใครต่ำที่สุดมันก็จะเลเวลเท่ากับตัวละครตัวนั้นพอเข้าใจไหมเผื่อแบบเราจะไปลงกิจกรรมอย่างอื่นที่มันจำเป็นต้องใช้ตัวละครมากกว่า5ตัวไงก็เอามาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ถ้าเกิดจะถอดก็ถอดได้ครับคลิกเสร็จปั๊บกดตัวนี้ มันก็จะใช้เวลาในการถอด1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไอ้ตรงกุญแจสว่างขึ้นลองกดดูนะมันก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับตามด่านที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันต้องใช้เงิน cash อ่ะ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับท่านผู้ชมให้ดูด้านล่างตรงนี้นะมันจะมี4เมนูใช่ไหมครับเมนูที่2จะเป็นการต่อสู้อื่นๆนะครับก็ตามสไตล์แนว IDLE อ่ะอันนี้คือเป็นไต่หอคอยใช่ไหมก็จะได้รับทรัพยากรที่ใช้ในการเลื่อนขั้นค่อนข้างเยอะที่เป็นอันเนี้ยรูปเนี้ย นั่นแหละก็อย่าลืมมาไต่ด้วยกันละกันถ้าไต่ไหวนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นลักษณะของแนว roguelite ก็คือจะมีการเลือกว่าเราจะเดินทางไปเส้นทางไหนเวลาสู้ชนะอะไรเงี้ยก็จะมี buff มีอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าเกมนี้มันจะให้ตัวของการเติมเลือดมาเผื่อแบบเราพลาดพลั้งอะไรเงี้ยสามารถเติมเลือดได้นะครับก็จะมีโควต้าทั้งหมด3ครั้งนะครับก็โหมดนี่แหละที่เราอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครมากกว่า5ตัวนะครับส่วนวิธีการเล่นก็คือกดด้านล่างตรงนี้ครับถ้าเกิดมันมีทางแยกมันจะมีให้เราเลือกไงว่าเราจะไปอะไร A B C นะอย่าง A นี่คือลงไปแล้วเนี่ยจะได้รับ buff ใช่ไหมอันนี้คือจะเป็น item สุ่มๆอันนี้เป็นการต่อสู้เดี๋ยวลองไปสู้ดูหน่อยกันแล้วกัน ก็ลงไปต่อสู้เนี่ยมันจะมีเหมือนกับ gem ครับให้เราติดตั้งด้วย gem ก็ได้มาจากการที่เราเดินผ่านในพวกนี้แหละมันจะมี gem สุ่มๆมาให้นะครับถ้าอ่านไม่ออกก็อาจจะต้องพึ่งโปรแกรมแปลภาษาเนาะหรือไม่ก็มั่วๆไปก็ได้ครับไม่เป็นไรแล้วก็การต่อสู้นะครับเกมนี้มันมีชนะทางแพ้ทางเลยนะผมอาจจะลืมพูดด้านขวาบนนะครับก็จะเป็นไฟชนะดินดินชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟนะครับแล้วก็มืดกับแสงเนี่ยจะชนะกันเองนะครับแล้วก็ด่านนี้นะครับเวลาเราลงแล้วเลือดลดและจะลดเลยนะครับเราต้องไปเติมเลือดเอาด้านนอกหรือไม่ก็ต้องหาตัวที่มันฮิลได้เอามาช่วยนะครับแบ่งเบาภาระในการลุย dungeon ครับ เนี่ยพอชนะเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมจะไปอะไร1 2 3อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันนะ ส่วนอันต่อไปอันนี้เป็น arena นะครับก็คือเป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับก็จะเป็นการ arena กับ bot นะครับก็ไม่มีอะไรก็คือกดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะจัดทีมป้องกันนั่นเองนะฮะเนี่ยว่าเราจะป้องกันยังไงอันนี้ผมจัดไปแค่3ตัว4ตัวเองนะครับมันจัดได้5ตัวก็เอาขึ้นไปด้วยนะครับมิน่าล่ะทำไมอันดับร่วงรัวๆเพราะจัดตีไม่ครบนี่เอง ส่วนถ้าเกิดเราจะท้าสู้กับใครครับกดตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีบอกนะว่าคนนี้พลังเท่าไหร่ดูคนนี้เด็ก200,000 กว่าอ๋อเขาอยู่อันดับ10ของเซิร์ฟเวอร์ผมไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าผมแค่60,000เองงั้นก็ท้าคนนี้กันละกันแล้วก็ auto ได้เลยไม่มีอะไรเนาะอุ้ยคนนี้เขามีแองเจลิงด้วยอ่ะมีเดรกด้วยแล้วก็ตัวละครหลักเขาเป็นอโคนะฮะ ก็น่าจะชิวๆครับเพราะว่าพลังของผมเยอะกว่าเยอะเลย เมื่อท่านผู้ชมไต่เต้าอันดับไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีการรับรางวัลฟรีที่ตรงนี้นะเมนูที่4ด้านซ้ายนะครับเนี่ย ถ้าเกิดไต่อันดับถึงตามที่กำหนดรับรางวัลฟรีๆกันไปเลยเพียบเลย ส่วนการต่อสู้รูปแบบอื่นๆอันนี้อาจจะต้องเล่นไปไกลกว่านี้นะครับผมขี้เกียจเล่นแหละนะครับมันใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างนานไงกว่าจะผ่านด่าน6ด่าน7ไปได้อันนี้ต้องเริ่มฟาร์มเยอะแล้วนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกระปองกัน ซึ่งเกมนี้จะมีจุดแจกของค่อนข้างเยอะนะครับ ดูด้านซ้ายบนเนี่ย เห็นไหมไอ้ที่มันเป็นพวกจุดๆๆพวกเนี้ยก็ลองคลิกเข้าไปดูกันละกันนะครับ จะเป็นพวกรางวัล login รางวัลออนไลน์ รางวัล 7 วันอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีพวกภารกิจอยู่ตรงนี้ เนี่ยคือพูดง่ายๆถ้ามันขึ้นจุดแดงๆอ่ะก็ลองเข้าไปเช็คดูครับเราลองไว้ฟรีเยอะเลย ส่วนการเปิดกระปองจะเป็นรูปคาฟ้าคนนี้นะครับ ด้านขวานะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 3 ตู้เนาะก็คือตู้นี้ใช้ไม้ผีนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่ามีแจกมาค่อนข้างเยอะ ผมเปิดไปแล้วประมาณ 40 ไม้ ก็ยังมีอีกนะครับอ่ะจัดไปครับผม เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า มาอธิษฐานกันครับ แล้วก็นี่ด้วยนะ หักไม้ผี <laughs> หักไม้ผี หักในเมืองไม่ได้แล้วนะ สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน อันนี้ได้นางเงือก อุ้ย โอ้ยอันนี้น้องอลิสนี่หว่า rank S เลยอ๋อ Dark Illusion อันนี้อะไรเนี่ย Drop ใช่ไหม rank A ครับผม นี่ Kobo Archer Devil Luchi rank S เลยนะฮะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ โอ้โห กระจกแตกเลยครับ rank double S แน่นอนแบบนี้ โอ้โหแองเจลิงครับผม เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงครับ อันนี้ก็ได้แองเจลิงเลยอ๋ออันนี้มัน Earth Deleter เนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นไร หักใหม่ หักใหม่ ยังไม่พอใจ หักใหม่ หักไม้ผีกันเถอะ นี่แน่ อุ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย ก็เริ่มออกมาซ้ำๆแล้วเนาะโพลิงเกมนี้ rank S เลยนะ ผมนึกว่า rank C rank B อะไรอย่างงี้เปล่าเลย <laughs> rank S เลยนะครับ ดูดิเห็นนะโพลิงมันเป็นตัวแรกเลยที่เราได้นะครับโอ้รอบนี้ไม่มี rank double S นะครับ ไม่เป็นไรอ่ะเปิดต่อนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ skip เลยนะ มัน skip ได้ด้านขวาบนนะครับ สรุปกันไปเลย โอ้โห อันนี้แบบเค็มๆนิดนึงเค็มๆนิดนึงครับ อันนี้รอบสุดท้ายละโอ้ได้ rank double S มาตัวหนึ่ง อันนี้มิสเทสหรืออะไรอะดูหมวกแล้วเป็นมิสเทสไง แต่ว่ามิสเทสมันเป็นผึ้งไม่ใช่เหรอ นางพญาผึ้งอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูในหน้าตัวละครกันละกัน โอเคนะครับ ถ้าเกิดจะเปิดอีกแล้วไม่มีไม้ผีก็ใช้ 2,680 cash นะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดไปถึงตาม milestone ที่กำหนดรับของฟรีได้ด้วยแบบนี้ เยียบเลย เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไป อันนี้เป็นไม้ผีแบบติดเลือดนะครับ ก็มีโอกาสได้ MVP ค่อนข้างเยอะอ่ะจัดไปแล้วกันนะฮะ มา skip เลยแล้วกันนะครับ ไม้ผีบัดดี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหได้ 3 ตัวเลย แต่ซ้ำไป2เองเจลิงซ้ำแล้วก็ตัวนี้ผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ได้พีโอนี่พีโอนี่นี่กวนมาก เพราะว่ามันเสกหลับทั้งปาร์ตี้ได้ครับ น่าเสียดายครับ จะเปิดต่อเปิดไม่ได้ครับ เพราะว่าไม้ผีที่มันติดเลือดเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะครับแหมน่าเสียดายน่าเสียดาย ส่วนตู้สุดท้ายเป็นตู้เพื่อนอ่ะต้องมีเพื่อนแล้วก็ add หัวใจหายกันอะไรเงี้ยเนาะก็จะได้รับแต้มมาเปิดครับกูได้วาคิลี่ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นบอสวาคิลี่เนาะ และทีนี้ระบบเพื่อนมันแอบอยู่ตรงไหนนะครับดูด้านซ้ายล่างครับมันจะมีกระเป๋าอะหัวผมบังอยู่แหละแล้วมันก็จะมีไอตัวของลูกศรชี้ขึ้นครับแตะขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรูปคน2คนซ้อนอยู่ตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะเสร็จแล้วอันนี้คือจะเป็นรายชื่อเพื่อนของเราแต่ผมยังไม่มีครับก็ดูด้านซ้ายต่อได้นะครับอันที่2นี่จะเป็นการ add เพื่อนถ้าเกิดว่าเรามาเล่นกับเพื่อนตัวจริงอ่ะก็ลองค้นหาชื่อเพื่อนดูตรงนี้หรือว่าใส่ ID ของเพื่อนเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดมาเล่นคนเดียวก็กดบวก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  add กันไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปดูด้านซ้ายต่ออันที่3นี่คือคนที่เขา add มาหาเราครับก็คือแล้วแต่เราจะรับไม่รับก็ได้อันนี้แล้วแต่นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นการแบ็คลิสต์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรับเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็คือจะกลับมาที่เมนูแรกสุดนะครับเราจะเจอรายชื่อเพื่อนตรงนี้แล้วก็กดด้านขวาบนนะครับเป็นการส่งหัวใจหากันนะครับ โอเคทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันนะครับการอัปเกรดตัวละครดูด้านล่างเลยครับเมนูที่3นะครับที่มันเป็นรูปหมวกนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวผมอัปเกรดใครดี แองเจลิงดีไหม หรือว่ามิสเทสโอ้นี่ไงนี่ไงมิสเทสจริงๆด้วยคือผมควรจะจัดตี้ธาตุลมไงเพราะว่าธาตุลมผมมี2ตัวแล้วก็เดี๋ยวว่าจะเอามิสเทสเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมนะฮะจะได้แบบว่าได้รับโบนัสเพิ่มนะงั้นก็อัปเกรดมิสเทสเลยละกันเวลาอัปเกรดกดตัวนี้ค้างไว้เลยก็ได้ จะเป็นการอัปเกรดครับเมื่อถึงเพดานเลเวลตามที่กำหนดนะครับก็จะต้องใช้ไอเทมอันนี้แหละ ในการปลดล็อกนะครับเมื่อเราปลดล็อกเสร็จปั๊บก็จะรับ skill ใหม่ด้วยนะครับก็ตามสไตล์ใน IDLE แหละมันอัปเกรดเหมือนกันไม่ได้แตกต่างนะครับ โอเคประมาณนี้นะก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคทีนี้นะครับก็ด้านขวาล่างนะครับยังมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับคือการติดตั้งอุปกรณ์นั่นเองครับก็มีการกดปุ๊บติดตั้งเลยแล้วก็กดอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการถอดแค่นี้แหละ แล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยลองแตะเข้าไปดูนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เห็นไหม สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับก็ใช้พวกไอเทมชิ้นอื่นที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่าใช้ทั้งไม่พูดผิดใช้ค้อนนะตรงนี้ก็ได้กดตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้เป็นการเลือกทั้งหมดมันจะค่อยๆเลือกไปทีละเวลอะไรเงี้ยแล้วกดตัวนี้ก็เป็นการอัปเกรดแล้ว ส่วนตัวที่เราจะไม่ใช้แล้วนะครับเราก็เอาไปย่อยได้นะครับดูด้านขวาบนมันจะมี3เมนูนะครับเมนูแรกสุดเนี่ยนะครับคือการย่อยนะครับเราก็สามารถที่จะย่อยตัวสีเขียวก็ได้เผื่อเราไม่ใช้แล้วกดตัวนี้นะ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเอา rank อะไรลงไปผมเอา rank A ลงไปก็แล้วกันนะครับแล้วกดตัวนี้ มันก็จะเลือกสีเขียวให้เห็นไหมครับส่วนตัวที่ผมจะไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะไม่เล่นคนนี้แหละผมก็ติ๊กได้นะครับแล้วกดตัวนี้มันก็จะคืนทรัพยากรให้นะครับเห็นไหมอันนี้คืออัปเกรดไปโดยใช้ทรัพยากรเหล่านี้นะครับก็มีการคืนทรัพยากรให้แล้วก็ไอเหรียญโพลิงนี่คือได้จากการย่อยตัวโดยปกติอยู่แล้วครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับไอเมนูที่3เนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดเลื่อนขั้นครับก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับเราสามารถกดตัวนี้เลยก็ได้นะครับมันก็จะบอกเลยว่าตัวไหนที่มันอัปเกรดเลื่อน rank ได้ก็จะสังเกตได้ว่าเอาตัวซ้ำกันมาบวกกันนะครับมันก็จะทำการเลื่อน rank ได้ทีนี้ตัวละครหลักของเราก็เลื่อนได้นะเดิมทีมันเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้ผมเลื่อนเป็นสีม่วงแหละหลักการก็จะคล้ายๆกันมันจะมีบอกอยู่ครับว่าจะต้องใช้ตัวละครตัวอะไรนะครับก็คือไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละจำหน้ามันไว้ไอ้นี่แหละเราสามารถเอาไอ้ตัวนี้มาเป็นวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นได้นะครับช่วงแรกก็อาจจะหายากนิดหนึ่งครับ ทีนี้ตัวละครหลักของเราเนี่ยมันจะอัปเกรดเหมือนกับตัว monster นั่นแหละ แต่ว่าจะมีแท็บอีกแท็บหนึ่งโผล่ขึ้นมาคือ costume นั่นเองครับท่านผู้ชมจะได้รับฟรีอยู่แล้ว 2 อันนี้นะครับตั้งแต่มาเล่นแรกๆนะเวลาจะอัปเกรดก็คือคลิกเข้าไปได้ แล้วกดตัวนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นการอัปเกรดไอตัวของอุปกรณ์นั่นแหละ ส่วนการจะถอดจะใส่ก็กดตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างกับการใส่แล้วก็ถอดอุปกรณ์ ทีนี้นะครับด้านขวาล่างเนี่ยมันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งคือเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีตัวละครเยอะหรืออัปเกรดไปเยอะเนี่ยมันจะมาปลดล็อกความสามารถได้ เรียกได้ว่าเป็นสารานุกรมอ่ะยิ่งเรามีข้อมูล monster เยอะมันจะมาบวก status แล้วก็แจกของรางวัลให้เราด้วย อย่าลืมมาคลิกเป็นระยะระยะด้วยหลังจากการเปิดกระป๋องนะ ทีนี้ลูกเล่นอื่นๆของเกมนี้นะครับมันจะอยู่ที่เมนูสุดท้ายนะครับด้านล่างอันที่ 4 ตรงนี้ครับอันนี้ให้จำรูปเอานะเพราะว่าเดี๋ยวเล่นไปไกลขึ้นกว่านี้มันจะมีเมนูงอกงอกงอกแทรกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเอาดูทีละอันครับรูปนี้นะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับอันนี้คือจะมี 2 ส่วนด้วยกันอันซ้ายเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดตัวละครซึ่งผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละที่กดตัวนี้จำได้ไหมแล้วมันก็จะเลือกตัวที่มันสามารถอัปเกรดได้มาให้นะครับนี่พูดไปแล้ว ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นระบบอาชีพนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเดี๋ยวเราเล่นไปมากกว่านี้ครับเราจะมีตัวละครตัวที่ 2 3 ด้วยนะครับแล้วตัวละครตัวแรกที่ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามันเปลี่ยนคลาสได้ด้วย แต่อันนี้จะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับเขาบอกว่าจะต้องอัปเกรดตัวละครให้เป็น rank SS บวกก่อน แล้วก็ต้องไปหาไอเทมชิ้นนี้มา ซึ่งมันมีบอกอยู่ว่า drop อยู่ที่ด่าน 10-5 แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ 80 กับ 110 นะครับ มั่วได้แค่นี้นะครับ เพราะนั้นก็ลองเล่นไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เดี๋ยวก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ส่วนเมนูที่2นะครับที่เป็นดาว 6 แฉกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของการเอาตัวละครมาใส่แล้วเพิ่มเลเวลจำได้ไหมจริงๆไม่ต้องเข้ามาที่นี่ก็ได้เพราะว่าอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็อันที่3นะครับ อันนี้คือจะเป็นระบบ clan นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองหา clan อยู่หน่อยกันแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดอยากจะสร้าง clan เองก็ด้านล่างนะมันจะมี 2 ปุ่ม ปุ่มแรกนี่คือการสร้าง clan เองใช้เงิน cash 300 cash นะครับ อันนี้ก็เลือกโลโก้เลือกอะไรให้เรียบร้อยเนาะ พอผมลองหา clan อยู่แล้วปรากฏว่ามันแทบทำอะไรไม่ได้เลยครับ คือมันจะมี content ในอนาคตอะต้องผ่านด่าน 16-5 ผมว่าเล่นกันเป็นเดือนนะ และอันนี้คือด่าน 8-20นะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเหมือนเกมอื่นแหละนะ ก็จะมีพวกมินิเกมให้เล่นลงดันตีบอสอะไรเงี้ย น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็มีอันที่3นะครับ เป็นรางวัล login แต่อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะต้องรอวันรุ่งขึ้นไง เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาใน clan อะไรเงี้ยมันรับไม่ได้ มันก็จะสังเกตเห็นว่ายังทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ต้องเล่นไปไกลกว่านี้ก่อน ส่วนคนที่จะออก clan ก็คือต้องหาชื่อตัวเองให้เจอก่อนนะ แล้วเราก็คลิกเสร็จปั๊บมันจะมีคำสั่งออก clan อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับแล้วกดออกได้เลยครับ แต่ว่ามันจะติดโทษ 24 ชั่วโมงนะ จะไม่สามารถเข้า clan หรือว่าสร้าง clan ได้ 24 ชั่วโมงครับ ตัวนั้นสุดท้ายตรงนี้ที่เป็นรูปบ้านนะครับ อันนี้เหมือนเป็นสารานุกรมอ่ะ เช่นเราจะเปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูเนื้อเรื่องย้อนหลังอะไรเงี้ย อันนี้เป็น achievement ถ้าเกิดทำผ่านมันจะให้เรามารับรางวัล ส่วนกระดานอันนี้ผมเข้าไปแล้วไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงนี้จะเป็นพวก costume กับพวกสัตว์ประหลาด อันแรกนี่ผมสาธิตให้ดูไปก่อนหน้านี้แหละจำได้ไหมที่เราสะสม monster เยอะ แล้วให้มากด รับ buff โบนัสเพิ่มเติม แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของ costume นะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะมีบอกด้วยว่าถ้าเกิดเราใส่ costume อะไรคู่กับอะไร มันจะได้รับความสามารถเพิ่มเติม อย่างเช่นเนี้ยผมมีผ้าปิดตา แต่ถ้าเกิดว่าติดหนวดขาวไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้พลังโจมตีทั้งเวทมนต์ทั้งกายภาพเลยอย่างละ100อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ หลักๆของเกมนี้ก็จะมีราวนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกร้านค้าก็ลองเข้าไปเช็คดูได้ มันจะมีตัวของที่เราจำเป็นต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวที่เราสามารถมารับรางวัลได้ฟรีด้วย อย่างเช่นอันเนี้ยรับรางวัลได้ฟรีเห็นไหมมันเป็น Battle Pass นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ของมากขึ้นก็ต้องเติมเงินไง แล้วมันเป็นเซิร์ฟไต้หวันอะบางคนก็ไม่สามารถที่จะเติมได้ติดบัตรเครดิตนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้เติมกันแล้วกันนะครับ แนะนำว่ารอให้มันมีแบบภาษาอังกฤษหรือไทยก่อน ซึ่งก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นคำว่า shop เลย อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เราเอาเงินในเกมนะครับแลกของนะครับต่างๆรวมไปถึงไอเหรียญโพลิ่งจำได้ไหมนี่นี่นี่เราสามารถเอาเหรียญโพลิ่งที่เราได้จากการย่อยตัวละครเนี่ยมาทำการซื้อของต่างๆ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นร้านค้าจะมี 2 แบบ แบบหนึ่งก็คือการแลกของจากกิจกรรม มันจะขึ้นคำว่า shop อีกอันหนึ่งคือเป็นการเติมเงินกันจริงๆ เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็น่าจะมีราวๆนี้แหละเกมนี้นะครับ ก็ต้องเล่นไปไกลกว่านี้เนาะเพื่อที่จะปลดล็อกระบบให้มันมากขึ้นนะครับ ส่วน setting ของเกมนี้ก็จะอยู่ที่รูปของตัวละครของเรานะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ดูด้านซ้ายครับ มันจะมีอันนี้เนี่ยคือจะเป็นการปรับภาษามีด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่ภาษาจีนเท่านั้นยังไม่มีภาษาอื่นนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายอันที่ 3 อันนี้ครับคือการปรับพวกกราฟิกให้ดูของผมไว้นะ อันนี้คือสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ พวกเนี้ย ก็จำตัวอักษรไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เวลาที่เราปรับต่ำเนี่ย มันจะมีเหมือนกับบอกอะว่าใช้ทรัพยากรหรือเปลืองแบตมากน้อยแค่ไหนเห็นไหมครับ ก็ลองปรับดูกันแล้วกัน อย่างเช่นที่ผมปรับอยู่อันนี้คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแนว idle นั่นแหละ ใครชอบ Ragnarok ก็ลองดูครับ สะสม monster แล้วก็ MVP ไปท้าไฟกับผู้เล่นอื่นก็ได้ ตะลุยตาม dungeon ก็ได้ครับ